สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องอั่งเปารายงานข่าว ทุกคนค่ะแมวตาเพชรค่ะ ตาน้องเหมียวสวยมากๆเลยค่ะ ตาน้องเหมียวไม่เหมือนกันค่ะทุกคน ลองปิดตาเจ้าเหมียว ข้างที่ไม่เป็นเพชรดูสิคะว่าเจ้าเหมียวจะมองเห็นหรือเปล่า สงสัยจริงๆเลยค่ะ ใครสงสัยเหมือนน้องอั่งเปาบ้าง คอมเมนต์เลยค่ะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ
มันตัวอะไร คือแมวใช่ไหม หรือไม่ใช่แมว เพื่อนกูสงสัย กูก็สงสัย ต้องเลี้ยงยังไง มันกินอะไร เป็นอาหาร ทำไมเขี้ยวยาว ทำไมเล็บคม แถมไร้ประโยชน์ มันเอาแต่นอน
Unta. Nanti motor kau macam unta. Kau nak marah-marah, marah merah mata. Semua pecah, piston pecah, belok pecah, muka pecah. Ah, eh, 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 eh,
ระวังน้องเหมียวหายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องอั่งเปาด้วยนะคะ น้องอั่งเปาจะพาคลิปดีๆมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้น้องอั่งเปาขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ชอบนางมาก และคิดว่าชาตินี้ คงขาดนางไม่ได้ครับ
จะบ้าเหรอ อะไรคือขาดนางไม่ได้ ลูกผู้ชายอกสามศอกจะสิ้นหวังเพราะผู้หญิงคนเดียวได้ยังไง
This DJ so funky, man.